ข่าวใหญ่ระดับโลกก่อนนะครับที่ณเวลานี้แทบจะเรียกได้ว่าทั่วโลกกำลังจับจ้องไปที่ประเทศคิวบาอยู่ครับอย่างที่ผมเคยรายงานไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่าหลังจากชาติตะวันตกทยอยให้ไฟเขียวกับทางยูเครนสามารถใช้อาวุธที่ได้รับไปโจมตีเข้าไปใส่ทางรัสเซียได้จากนั้นทางผู้นำของรัสเซียประธานาธิบดีปูตินก็มีการแถลงตอบโต้ว่าทางรัสเซียก็จะใช้นโยบายแบบเดียวกันกับชาติตะวันตกคืออาจจะมีการส่งอาวุธไปให้กับศัตรูของชาติตะวันตกได้จากนั้นรัสเซียได้มีการส่งเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่มีชื่อว่าคาซานพร้อมกับเรือฟริเกตอีกสามลำเดินทางไปที่คิวบาเพื่อจะซ้อมรบร่วมกันในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ซึ่งอย่างที่บอกวันที่ไปเลยครับเรือของทางรัสเซียเดินทางไปถึงคิวบาแล้วตั้งแต่เมื่อวันซืนที่ผ่านมาแล้วจากนั้นทางฝั่งของสหรัฐก็มีการจัดส่งเป็นเครื่องบินลาดตระเวนนะครับโพไซดอนรวมถึงเรือเนี่ยตามประกบแล้วก็สอดแนมไปด้วยแต่ขณะเดียวกันสหรัฐโดยกระทรวงการต่างประเทศก็แถลงยืนยันนะว่ากองเรือนี้ของรัสเซียไม่ได้เป็นภัยคุกคามแต่อย่างใดกับฝั่งสหรัฐอเมริกาแต่ปรากฏว่าหลังจากกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐแถลงจบไม่นานจากนั้นมีข่าวตามมาทันทีครับเนื่องจากใน Twitter หรือว่า X ของกองบัญชาการภูมิภาคใต้ของสหรัฐอเมริกา Southcom ยู เอส Southern Command ได้มีการลงภาพบอกเอาไว้นะครับว่าทางสหรัฐอเมริกาได้จัดส่งเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์โจมตีเร็วที่มีชื่อว่า ยู เอส เอส เฮเลนา เข้ามาจอดที่อ่าวกวนตานาโมของสหรัฐอเมริกาบนเกาะคิวบาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับพฤหัสบดีที่ สิบสาม มิถุนายนในระหว่างที่ฝูงเรือดำน้ำนิวเคลียร์คาซานของรัสเซียจอดอยู่ที่กรุงฮาวาน่านะครับคือถ้าเกิดเราไปดูแผนที่จุดที่ตั้งของเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของสองชาติมหาอำนาจครับอย่างที่บอกไปครับว่าเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้นจอดอยู่ที่บริเวณท่าเรือกรุงฮาวาน่าซึ่งอยู่บริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศคิวบาแล้วก็ห่างจากรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกาเพียงแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น ขณะที่สหรัฐอเมริกาจัดส่งเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ยู เอส เอส เฮเลนา มาจอดอยู่ที่อ่าวกวนตานาโมซึ่งอยู่บริเวณฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศคิวบาทั้งสองจุดนี้คุณผู้ชมครับห่างกันประมาณสัก เก้าร้อย กิโลเมตรได้ถ้าเดินทางโดยรถยนต์บนท้องถนนนะครับแต่ทีนี้เองต้องยอมรับเลยว่าคือเป็นการไม่มีใครยอมใครเป็นปฏิบัติการเหมือนกับตาต่อตาฟันต่อฟันเพื่อเป็นการป้องปรามซึ่งกันและกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วทีนี้แม้ว่าด้านหนึ่งเนี่ยทางสหรัฐจะยืนยันนะว่าความเคลื่อนไหวของรัสเซียนั้นไม่ได้เป็นภัยคุกคามเนื่องจากเป็นความเคลื่อนไหวที่มีการกำหนดเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นการซ้อมรบร่วมตามปกติด้วย แต่ขณะเดียวกันก็มีสื่อนะครับอย่างยูเรเชียไทม์เขามีการวิเคราะห์นะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้มีบางส่วนที่คล้ายคลึงกับกรณีของวิกฤตนิวเคลียร์คิวบาเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ขณะเดียวกันสหรัฐก็ไม่อ้อมค้อมในการแสดงให้ฝ่ายรัสเซียได้เห็นจากการส่งฝูงเรือตลอดจนเครื่องบินมาทำการลาดตระเวนกองเรือของทางรัสเซียซึ่งเดินทางมาถึงที่คิวบาด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับยูเรเชียไทม์เขากล่าวต่อว่าแม้เรือดำน้ำ ยู เอส เอส เฮเลนา ของสหรัฐและเรือดำน้ำคาซานของรัสเซียจะต่างเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ทั้งคู่แต่ทว่าก็มีความแตกต่างกันเรือดำน้ำสหรัฐมาพร้อมมิสไซล์โทมาฮอคใช้งานในด้านการต่อต้านเรือดำน้ำกับการหาข่าวกรองและภารกิจการโจมตีก็มีความคล่องตัวสูงแล้วก็สามารถล่องหนตรวจจับไม่เจอง่ายๆด้วยส่วนเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซียครับถือเป็นเรือดำน้ำระดับความก้าวหน้าสูงแล้วก็สามารถสร้างความวิตกให้กับทางโลกตะวันตกรวมถึงสหรัฐได้เช่นเดียวกันจากความสามารถในการล่องหนตลอดจนการโจมตีนะครับแม้ว่าด้านหนึ่งทางรัสเซียเขาจะยืนยันนะว่าเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์คาซานของเขาไม่ได้มีการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์มาด้วยแต่ทีนี้ขีปนาวุธความเร็วสูงของเขานี่แหละครับซึ่งมีความเร็วประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็น่าจะทำให้ทางสหรัฐอเมริกานั้นเป็นกังวลอยู่เหมือนกันดังนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่เดี๋ยวจับตาดูต่อนะครับว่าจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่เป็นวันสุดท้ายของการซ้อมรบร่วมระหว่างรัสเซียกับคิวบาจะจบแค่ตรงนั้นแล้วก็แยกย้ายหรือไม่หรือจะมีอะไรที่มากกว่านั้นอีกนะครับ แล้วยังไม่พอคุณผู้ชมครับขอกลับไปดูที่สมรภูมิหลักอย่างทางประเทศยูเครนกันหน่อยครับ ทางด้านของกระทรวงกลาโหมรัสเซียเขามีการเปิดเผยคลิปออกมาครับเป็นคลิปที่มีการบันทึก ถึงการใช้โดรนสอดแนมที่บินระดับสูงเป็นภาพขณะที่โดรนสอดแนมนั้นได้เข้าไปโจมตีเครื่องบินสนับสนุนทางอากาศของยูเครนในสนามบินที่มีชื่อว่าโดกินเซโวใกล้กับเมืองคิวิลิกในแคว้นเนโปรเบตรอฟจนพังเสียหายนะครับแต่ทีนี้ทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียไม่ได้ให้ข้อมูลที่ชี้ชัดนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายนกระทรวงกลาโหมของเขาระบุเอาไว้ว่ากองทัพรัสเซียสามารถทำลายเครื่องบินรบซู ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ซู ยี่สิบห้า ที่ฐานทัพอากาศของยูเครนในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาได้นะครับ ดังนั้นเองครับการโจมตีครั้งนี้ของฝั่งรัสเซียก็มีการคาดหมายได้เลยว่าเป็นการป้องปรามเอาไว้ก่อนในกรณีที่ชาติตะวันตกโดยเฉพาะสมาชิกของนาโต้หลายประเทศเตรียมที่จะมีการส่งมอบเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ออกแบบโดยสหรัฐมาให้กับทางยูเครนไม่ว่าจะเป็นเบลเยียมเดนมาร์กนอร์เวย์เนเธอร์แลนด์ที่มีการประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะบริจาคเครื่องบินรบรุ่นที่ว่านี้ให้กับทางยูเครนหลายสิบลำด้วยกัน โดยทางผู้บัญชาการกองทัพอากาศของยูเครนให้สัมภาษณ์บอกเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับว่ายูเครนมีความตั้งใจส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก บางลำกลับไปประจำการที่ฐานทัพต่างชาติเนื่องจากยูเครนไม่มีนักบินที่เพียงพอที่จะใช้งานมันได้ดังนั้นก็มีความจำเป็นต้องส่งเครื่องบินอะไหล่กลับไปประจำการในชาติสมาชิกนาโต้นะครับดังนั้นจับตาดูให้ดีครับเพราะว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก นั้นทางฝั่งของรัสเซียก็บอกเลยว่าถ้าไปจอดจุดไหนของยูเครนก็จะเป็นการบ่งบอกถึงความชอบธรรมของทางรัสเซียที่จะโจมตีเข้าไปยังจุดนั้นของประเทศยูเครนได้